สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาเปลี่ยนอินเวอร์เตอร์จาก SolarEdge On Grid นะครับ เป็น SolarEdge ที่มีแบตเตอรี่นะครับ หรือเราเรียกกันว่า SolarEdge Home Hub นั่นเองนะครับ เราจะทำการเปลี่ยนจาก Inverter On Grid ตัวเดิมนะครับ ที่อยู่ด้านซ้ายผมตัวนี้นะครับ จากอินเวอร์เตอร์ธรรมดานะครับ เป็นอินเวอร์เตอร์ที่เป็นไฮบริดแล้วก็ฝั่งตรงด้านล่างตรงนี้นะครับ จะมีแบตเตอรี่นะของ SolarEdge นะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมวันนี้เจอกันครับ นี่คือโฉมหน้าของแบตเตอรี่นะครับผม โอ้ค่อนข้างใหญ่นิดนึงแต่สวยนะครับ ให้ดูกันชัดๆ ด้านบนยังเป็นอินเวอร์เตอร์ที่เป็น on grid อยู่นะครับ เรายังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูที่อินเวอร์เตอร์กันครับ โอเคครับ แกะกล่องอินเวอร์เตอร์มาแล้วนะครับ ภายในนะครับอินเวอร์เตอร์ที่เป็น Home Hub นะครับผม ก็จะมี Combiner Box ให้ข้างล่างเนาะ ง่ายๆว่ามันมีกล่องข้างล่างเพิ่มขึ้นมาเดี๋ยวผมเปิดให้ดูครับข้างในมีอะไรบ้างเริ่มจากชุดนี้ครับจะมีแบตเตอรี่เล็กๆมาให้นะครับ ตรงนี้นะนี่อยู่ในถุงนี้ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ก็ยังไม่ได้ต่อเข้านะ เป็นลิเธียมนะครับ ก็จะมีขั้วต่อให้เรียบร้อยตรงนี้นะครับแต่เราไม่ได้ต่อ ตัวนี้เป็น ดี ซี switch ฝั่งนี้จะเป็น ดี ซี ที่เข้านะครับ ดี ซี ที่เข้าอยู่ตรงนี้อ่าก็ตรงจากแผงแล้วก็สามารถ tap ไปเข้าแบตเตอรี่ได้ด้วยนะจุดเดียวกันก็ได้นะครับ หรือจะใช้ wire branch ของที่เขาแถมมาให้ก็ได้นะครับ ตัวนี้แถม Modbus นะครับ หรือเรียกง่ายๆว่า Energy Meter มาให้แล้วนะครับ built in อยู่ด้านในนะครับ ตัวนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น เอ ซี นะที่เข้านะครับ ก็มี line neutral แล้วก็ ground ข้างในเราจะไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับพอร์ตด้านในละนะครับเดี๋ยว เราค่อยไปดูการต่อแบตเตอรี่เข้ากับอินเวอร์เตอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขอยึดอินเวอร์เตอร์ก่อนนะครับ